สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาชวนทำกล้วยปิ้ง สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือกล้วย กล้วยที่เตรียมเราไม่เอาสุกมากนะคะ เราจะเอาแบบหำๆ ถ้าสุกมากแล้วเอาไปปิ้งแล้วมันจะแบบนิ่มๆเละๆอะค่ะ ไม่อร่อย ถ้าสุกประมาณเนี้ยหำๆเนี่ยเอาไปปิ้งอะกำลังอร่อย มันจะแบบเหนียวๆเวลาเราเคี้ยวอะค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีตอน ทำกันนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง กล้วยปิ้งสูตรแม่อ้อม จะน่ากินขนาดไหน ไม่ต้องไปถึงอตก.ก็มีกล้วยปิ้งอร่อยๆกิน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปอกกล้วย ปิ้งหมดเลยค่ะ ปิ้งหวีเลย เปิดไฟอ่อนๆนะคะอย่าใช้ไฟแรง ดูซิจะอร่อยสู้ที่อตก.ได้ไหม ลูกชายบอกว่า แม่แม่กล้วยปิ้งจะได้อร่อยต้องใส่อะไรถามว่าใส่อะไรเหรอครับ ก็ใส่ปากเลยครับ <laughs> มีมุกมีมุกมีมุกกับแม่แต่เช้าเลย มีกล้วยแฝดด้วยค่ะทุกคนกล้วยแฝดกล้วยแฝดน่ากินไหมคะ ทำไมกล้วยหวีนี้ทำไมมันมีแต่กล้วยแฝดแบบนี้ก็แฝดอีกแล้วติดกันเลย ใครอยู่บ้านว่างๆก็ทำกินได้นะคะกล้วยปิ้งง่ายๆไม่มีอะไรค่ะ เรามาดูใกล้ๆกันว่ามันจะออกมาประมาณไหนลองพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะโอ้ กำลังดีต้องพลิกไปแบบ หลายๆรอบเลยนะคะเดี๋ยวจะออกมาพักอีกทีก่อนแล้วค่อยๆเอาไปปิ้งอีกทีนึงเพราะว่าข้างในมันยังไม่สุกไงเราก็จะต้องใช้เวลาหน่อย ตรงไหนที่มันไหม้เราก็ตัดทิ้งได้นะคะ กล้วยปิ้งนี้เด็กๆวัยรุ่นจะไม่ค่อยกินกัน ก็จะมีแต่วัยผู้ใหญ่ ที่เขากินกัน เด็กๆสมัยนี้ไม่กิน ขั้นตอนต่อไป ดูเซ ได้ที่ยัง ก็ได้อยู่นะ เราจะเอามาทับกัน แล้วก็จะเอาออกมาให้หมดเลยทั้งหมดเลย แล้วเราก็เอามาทับก่อน แล้วเดี๋ยวก็เอามาปิ้งอีกทีหนึ่ง โอเค เราจะมาทับให้มันแบนๆทุกลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปิ้งใหม่ ปิ้งแบบว่าให้มันแห้งๆเลย มันจะได้อร่อยอร่อย ถ้าเราปิ้งไม่แห้งอ่ะ ข้างในมันจะแบบ มันจะนิ่มๆอะค่ะเนี่ย มันจะนิ่มๆแล้วมันจะไม่อร่อย เราจะไปปิ้งนานหน่อย ให้มันแบบว่าเวลาเราเคี้ยวอ่ะ มันจะเหนียวๆหน่อย เหนียวๆหนืดๆอ่ะอย่างเงี้ย มันจะอร่อย
ค่ะ
ทำอาหารไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ถ้ารีบร้อนแล้วมันจะแบบ มันจะไม่อร่อย มันจะแบบ มันจะไหม้แล้วก็ข้างในไม่สุก สูตรแม่อ้อมต้องใจเย็นๆ ทำกล้วยทอดก็อร่อยนะคะ แต่ว่ากินบ่อยๆแล้วมันจะอ้วนไง ถ้ากินแบบเนี้ย กินกล้วยปิ้งจะดีกว่า กล้วยปิ้งมันไม่ต้องชุบแป้งไง ถ้ากล้วยทอดเราต้องเอาไปชุบแป้งก่อน กินแล้วก็อ้วน อยากกินแต่ไม่อยากให้อ้วนไง ก็เลยต้องเอามาปิ้งเอา กล้วยปิ้งที่ทับเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องเอามาปิ้งอีกรอบหนึ่งจะให้มันแบบแห้งๆเลยค่ะ ใจเย็นๆค่อยๆปิ้งไป จะได้อร่อยๆ
ของคุณส้มเนี่ยเขาค้างเขาอยู่480,000แต่ถ้าโกงเลยเนี่ยคนแชร์เสียหายประมาณ3 ล้าน ใช่อะไรคุณส้มเนี่ย480,000ทุกอย่างที่ไปซื้อ
บางคนเขาอาจจะบอกว่ามันหลายขั้นตอน ขี้เกียจทำไปซื้อเขากินง่ายกว่า ใช่ แต่ว่าเราได้ทำเองกินเองอ่ะ มันจะมีความสุขไง ได้กินฝีมือตัวเอง
เราไปนั่งตลาด
ซื้อกินมาทั้งชีวิตแล้ว ทำกินเองบ้าง
โทรไป30สายไม่รับสายเลยโทรไป
ขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้กล้วยปิ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ มันจะแบบแห้งๆ เหนียวๆ เวลาเราเคี้ยวแล้วฟินมากเลยค่ะทุกคน ต้องคนที่กินกล้วยปิ้งเป็นเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ดูออกว่า อร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ แทนแทนแทนกล้วยปิ้งสูตรแม่อ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไม่ต้องไปถึงอตก.ก็มีกล้วยปิ้งอร่อยๆกินค่ะ